Test map ดูซิว่าจะเป็นยังไง เขต test map เกมไอภาคใหม่ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว โอ้ เอาอีกแล้วเหรอฮัลโหล เกมอะไร เฮ้ย กูรู้วิธี ขอคำหยาบนะ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยรู้วิธีเล่นแล้ว เฮ้ย อายสวยมาก อายจะเป็นนารุโตะ โอ้โห นารุโตะ อายนารุโตะ เนี่ยเนี่ยเขาอายนารุโตะ ผมว่าภาคนี้คงจะดีกว่าภาคที่แล้วนะ ภาคที่แล้วมีผีเยอะมาก คนตัวแล้ว ผีในภาคนี้ไม่มี อุ้ย รู้วิธีเล่นแล้ว test map แต่อายมันก็สวยอยู่นิดนึง เอออายนารุโตะ รู้สึกภาคนี้ไม่มีโฆษณาหรือเปล่า เนี่ยอายเป็นนารุโตะ ยังเป็นเหมือนเดิม เฮ้ย โอ้โห มัน นายจะมาสอนฉันแบบนี้ไม่ได้นะ รู้วิธีเล่นแล้วนะ โอ้แป๊บเดียวจะครบแล้ว เสียงมันดังไปไหมเอ่ย โอ้ โฆษณา โอ้ เอาใหม่ โอ้ ยังจะมาอีกโฆษณากลับมาแล้ว ลดเสียงก่อน โอเค โอเค อือหือ test map ตรงนี้ เร็ว อี ไอ ไอ คือสวยเลเวลเลแรง เลเวลเลแรงมากเลย โอ้โห มันสอน เก็บก่อน ถุงยางอนามัยดูเล็ก คลิปหน้าจะสอนโหลด อานารุโตะ อานารุโตะ ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมนะ วิ่งได้นานขึ้น แล้วก็วิ่งไม่ได้แล้ว ลองมาเก็บแค่อันเดียว Test map โอ้โห อยู่ห้องนี้แหลกมาก ห้องพระ โอ้นี่พระสวดมนต์แหลกมากเลย โอ้แหลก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 ขอเก็บก่อน เก็บตรงก่อน เออนั่นแหละพอแล้ว อ๋อตรงนี้ก็มีถังนี่ โอโตโมโนโมโนโม yes อ่าผ่านกันดีกลัวผ่าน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  ฉากจบจะเป็นยังไง จะเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยน ก็เหมือนเดิมนะ แต่เป็นภาษาอังกฤษ เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าเพิ่ง ดูก่อน เอ้าไม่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